โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือยาง ลอยอยู่กลางทะเล ครับผม ใช่ครับผม กางเกงขาดด้วย โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Stranded Deep นะครับ เกมที่ผมเล่นมาเมื่อ เกือบ1ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมกลับมาแล้ว ดูเหมือนว่าการพายเรือจะเป็นแบบใหม่นะครับ แค่เรานั่งยองๆ อ๋อ แค่นั่งยองๆเท่านั้นเอง โอเค เราไปขึ้นเกาะกันก่อนนะครับ เกม Stranded Deep ก็เป็นเกมติดเกาะนะครับ ที่ใช้ชีวิตแบบง่ายๆครับ ง่ายมากนะ ก็ง่ายนะครับ ภารกิจแรกนะครับ ของเราก็คือการเก็บไม้ ไม่รู้นะครับว่าการเล่นยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ห่างหายกัน โอ้โห นานนะ เกือบปีเลยนะครับ โอเค ก็คือปัญหาที่ผมไม่ได้เล่นต่อนะครับ ก็คือตอนนั้นผมใช้โน้ตบุ๊กไง แล้วโน้ตบุ๊กมัน frame rate มันน้อยครับ เวลาเล่นประมาณแค่ 25-30 เอง ซึ่งมันน้อยมากนะ กลัวจะเสียอรรถรสครับ ผมเลยหยุดทำไปก่อน เราไม่มีขวานอะชึบ เก็บก้อนหินเก็บไม้กันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเรือ มันจะมีเรือไหม เรือ การเล่นยังเหมือนเดิมไหมเอ่ย กด Q คือการ drop กด E คือการเก็บ โอเค R W A S D ครับผม กด F ดู โอเค ยังเหมือนเดิมครับ เดี๋ยว เหมือนกับว่าจะมีสถานะการนอนหลับนะครับ Z Z Z ตรงนี้นะครับ มาอีกอันหนึ่ง กดแท็บ โอเค เหมือนช่องเก็บของจะเยอะขึ้นนะครับ นั่นใช่เรือป่ะตรงนู้นน่ะ โอเคครับผม วันนี้เราก็สำรวจเกาะไปก่อนนะ กลับมาอีกครั้งครับ อาจจะงงๆบ้างนะครับ เพราะว่าห่างหายกันไปนานเหลือเกิน ชึบ ผมว่านั่นน่ะเรือ จะต้องไปดูใกล้ๆ นั่นไงครับ เรือจริงๆด้วย เดี๋ยวผมขอ drop ของไว้ตรงนี้ก่อน โอเค โอเค ไปได้ครับ มีอะไรด้วยเนี่ย ชึบ ว่ายน้ำครับผม เฮ้ย <laughs> เห็นเป็นเงาคนเลย ปึ๊บ ฮึบ มีทางเข้าข้างล่างไหม อุ๊ยจึ๊ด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 เดี๋ยวขอสำรวจข้างบนก่อนนะครับ อึ๊บอึ๊บ ทำไมติดอะ ติดอะไรอะ โอเคครับผมขึ้นได้แล้ว อึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โห เก็บของยากจังเลย โอเคได้แล้วครับ อึ๊บ สงสัยว่านี้ต้องกระโดดขึ้นทางนี้ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยครับ แต่ก็ขึ้นยากนะ อู้ขวาน ขอบคุณครับ มีอะไรให้เราสำรวจอีกไหม เก็บไป ชึบ ลองไปสำรวจข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเผื่อจะมีอะไรดีๆมั่ง มันเข้าได้ปะ อุ้ยอุ้ยแดงแล้ว แดงแล้ว แดงแล้วเพื่อน แดงแล้ว โอ้โห เหมือนกับ ตอนนี้นะครับ เหมือนเขาอัปเดตแพทใหม่แล้วเราจะสามารถดำน้ำได้แค่แป๊บเดียวนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ นิดเดียวก็ยังดีนะ ก็ยังพอหาของได้นะครับ จึ๊บ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมอาจจะสร้าง ที่นอน สร้างแคมป์ไฟแล้วก็อย่างอื่นนะครับ เรามาทดสอบระบบก่อนนะครับ มันรู้สึกเหมือนมาอีกโลกใหม่นะครับ ที่เรายังไม่รู้จักแล้วไม่คุ้นเคยประมาณนั้นครับ ชึบ อ๋อ Mister Crab Mister Crab สวัสดีปู ทำไมปูมันกลายเป็นสีเหลือง ปูเหลืองเหรอ โอเค เก็บมันฝรั่งก่อนนะครับ กดชิปคือการวิ่งนะครับ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย อ๋อ มะพร้าว มันมีต้นนี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อัปเดตแพทใหม่คือเราสามารถฟันต้นไม้อย่างนี้ได้แล้วเหรอ เห็นเมื่อก่อนเราต้องฟันเป็นมีแค่ต้นมะพร้าวอย่างเดียวนะครับ ที่เราจะสามารถเก็บไม้ได้ แล้วเนี่ย อ๋อ ต้องเป็นต้นที่มีชื่อขึ้นนะครับ ถึงเราจะสามารถ ใช้ได้ อย่างเงี้ยใช้ได้ครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราลองไปหาอาหารดูครับ เฮ้ย มีมือแล้วครับ เมื่อก่อนนี้ขึ้นโดยใช้พลังจิตนะครับ ทำไมไม่มีมะพร้าวเลยล่ะ ทำไมไม่มีมะพร้าวเลย เฮ้ย โอ๊ย อย่าบอกนะว่าแขนหัก โอเคครับผม คิดว่าแขนหักไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เผลอกระโดดลง อันนี้เก็บไม้ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย 3 โมงนะครับ เราจะต้องหาอาหารครับ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ นี่ไง มะพร้าว เดี๋ยว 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 ทำไมเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องขึ้นต้นก็เก็บได้อะ โอ้โห สุดยอดไปเลย พ่อหนุ่ม มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย อันนี้คืออะไรครับ มันเหมือนเป็นเสานะครับ ให้เราสร้างบ้านหรือเปล่าเอ่ย แต่เหมือนว่าเราจะสามารถ ตีได้นะครับ อันนี้ อ๋อ ตีแล้วจะได้ไม้นะครับ เหมือนว่าต้องไปศึกษาเพิ่มอีกเยอะเลยนะ ชึบ โยกะ โยกะ โยก้านี้เอามาทำเป็นเชือกได้นะครับ จากความรู้จากเมื่อก่อน ความรู้ ชึบ ชึบ เก็บไปเรื่อยๆครับ ติดเกาะ เราก็ต้องเป็นชาวเกาะที่ดี มีอีกไหม อันนี้อะไรอะ โยกะ ชึบ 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 อ้าว อ๋อ ของเต็มครับ เดี๋ยวผมว่าเราจะต้องเอาของไปวางไว้ก่อนครับ ตรงจุดที่เราคิดว่าเราจะตั้งแคมป์นะครับ นี่ผมว่าตรงเนี้ยดี แล้วการคราฟมันคราฟเหมือนเดิมป่ะ เมื่อก่อนนะครับ แค่เอาหินเอา ของนะครับมาวางไว้แล้วมันจะคราฟได้ คราฟไม่ได้ อ๋อ ให้กดตัว C นะครับ ตอนนี้ คือกดตัว C แล้วมันจะเป็นการคราฟ จึ๊บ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 กด C ครับผม เอาเชือกก่อนนะครับ ครับ อ๋อ ครับเสร็จต้องวาง อย่างนี้นี่เอง ผมอยากได้ที่นอนอ่ะ เตียงนอนครับ โอ้โห ใช้เชือกตั้งเยอะนะครับ เราเอาเป็นอย่างอื่นได้ปะ มีอย่างอื่นอีกไหม อันนี้เป็นที่นอนป่ะครับ นี่ไง sleeping โอเคครับผม อันนี้ใช้ ใบมะพร้าวนะครับ ใบมะพร้าว <laughs> ใช้ใบมะพร้าว4อันใช่หรือเปล่าเอ่ย นี่ครับ เอา ต้นเล็กผมจะปล่อยให้มันโตดีไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีขวานแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วด้วยนะครับ คลิกขวา คลิกขวายังเป็นการลากเหมือนเดิมป่ะครับ โอเค คลิกขวายังเป็นการลากเหมือนเดิมนะครับ แล้วบั๊ก เอ้า บั๊กต้นมะพร้าวยังไม่หายนะครับ สุดยอดไปเลยพ่อหนุ่ม ต่อให้ผมไม่ได้เล่นนานแค่ไหน บั๊กก็ยังอยู่นะครับ สุดยอดมากครับเกมนี้ ผมนี่นับถือจริงๆเลย เป็นแบบ บั๊กแบบเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ชอบครับชอบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จึ๊บ ตัดไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็พัก ของกินยังไม่มีเลย ชึบ ชึบ ผมว่าทำไมมันตัดนานนักอะ อ๋อ มันต้องใช้เวลาสักครู่นะครับ ไม่เล่นนานนะครับ ต้องมีการปรับจูนอะไรอีกมากมายนะครับ ผมว่า ขอใบหน่อย ขอใบหน่อย ผมจะสร้างที่นอน น่าจะใช้ได้มั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หรือ3เนี่ย โอ้จะมืดแล้ว ขอคราฟกองไฟก่อนนะครับ กองไฟ อันนี้ ครับ ตรงนี้ครับผม แล้วก็ อัปเกรด โอ้ ก้อนหิน <laughs> ก้อนหินไม่พอ งั้นขอจุดก่อนนะครับ ต้องหาก้อนหินมาเพิ่มนะครับ มันจะมืดแล้ว แล้วผมจะหาที่ไหนเนี่ย ก้อนหิน โอ้ ทำไมมันหายากอย่างนี้ ไม่มีก้อนหินนะครับ นี่เจอละ เรียบร้อยครับผม กลับที่เดิม ที่เดิมเรามีกองไฟ กองไฟ กองไฟอยู่ไหนเอ่ย นู่นครับ เห็นละ ดีนะเกมนี้ยังไม่มีพวกสัตว์ร้ายครับ เช่นงูเสืออะไรพวกนี้ยังไม่มีครับ ดีมากครับผม อยู่คนเดียวในเกาะ เหงา เหงามาก ชึบ ครับครับผม ตูบ ตูบ เรียบร้อย ขออัปเกรดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เป็น ใช้เชือก2นะ เชือกครับผม เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ถ้าเกิดเรา ใช้เยอะ เดี๋ยวเราไม่มีไว้สร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อน สร้างบ้าน อันนี้เป็นที่นอนเรานะครับ วางไว้ตรงนี้กำลังดี ชึบ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย 1 ทุ่มนะครับ อัปเกรดกองไฟ อะฮัม ใช้เชือก เชือก เชือก อีกหนึ่ง ครับ ชึบ ได้แล้วครับ ถ้าเกิดอันนี้เราจะต้องใช้อะไรอีก เราไม่มีถังนะครับ ใช้ถังเปล่าเอ่ย อันนี้เราก็ขาดเชือกนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ เรามีมันไม่ใช่เหรอ มัน อย่าบอกนะว่าเรากินมันไปแล้ว นั่นไง โอ้โห อย่างซวยเลย ว่าเราจะต้องดรอปก่อนนะครับ ติดสถานะนะครับเมื่อกี้ ย่างได้กี่อันนะ ย่างได้อันเดียวนะครับ ไม่เป็นไรเรารอก็ได้ เอา เอา อ๋อ ต้องเอาไว้ข้างบนนะครับ ย่างได้แค่อันเดียวด้วย มันมีวิธีไหนไหมที่แบบย่างได้เยอะๆ ผมว่าผมเสียเวลากับการย่างมันมามากแล้ว เสียเวลามากเลย โอ้มัน โอ้มัน มันไม่ติดนะครับ ตอนแรกมันก็ติดดีอยู่หรอก แต่เพราะว่ามันไม่ติดแล้ว มันก็ไม่ติดเลย อ๋อได้แล้วครับ แฮ่ แฮ่ เจ้ามัน ตอนนี้มีสถานะของเลือดนะครับ ที่เราตกต้นไม้ไปเมื่อคราวที่แล้ว แล้วก็มีอาหาร ต้องการอาหารนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำ เรามีมะพร้าวนะครับ ไม่รู้นะครับว่ามันยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เมื่อก่อนคือ มันเฉาะแล้วมันจะกินได้อะ กินน้ำได้ เดี๋ยวลองดูครับ ฮะ ฮะ มันกินได้ไหมเนี่ย ทำไมกินมะพร้าวไม่ กินน้ำมะพร้าวไม่ได้เหรอ เฮ้ย ชุบ มันกินน้ำมะพร้าวไม่ได้ครับ หรือว่า มันยังไม่ได้ที่ อีกที อีกสักที อ้าว ไม่รู้นะครับ ผมรู้สึกงงง น้ำไม่เพิ่มนะครับ อาหารก็ไม่เพิ่มนะครับ เอ้ย อาหารเพิ่มนะครับ แต่น้ำไม่เพิ่ม จะทำไงถึงจะได้น้ำ หรือว่าเราจะต้องเอา ไปตักน้ำทะเล ชึบ ตักน้ำทะเลมาครับ แล้วก็เอาไปต้ม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวลองดูนะครับ มันต้องมีครับ ผมว่าเดี๋ยวเรารอสักเที่ยงคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู น้ำอันนี้กัน ตอนนี้ผมขอไปสำรวจเกาะก่อน มันจะมีอะไรอีกไหม อันนี้อะไรเนี่ย มีต้นอะไรครับ อ๋อ เราเก็บเราฟันอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันไม่ใช่อะ ชึบ ตรงนี้เป็นเชือก เดี๋ยวผมว่าผมเก็บเชือกก่อน ชึบ ฮะชึบ ฮะชึบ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  โอเค ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ตึ๊ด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 อ่าฮ่าฮ่า เกาะนี้นะครับ เชือกเยอะมากเลย ก็ดีนะสำหรับการเริ่มต้น เฮ้ย มีนกแล้ว นก เรากินนกได้ปะ อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยววันอื่นนะครับ เราจะไปสำรวจเกาะ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเลย น่าจะเป็นเกาะใหญ่นะ จากที่ดู จากที่มองเห็นนะครับ น่าจะเป็นเกาะใหญ่ มีมะพร้าวไหม มะพร้าว ไม่มีนะครับ ไม่เห็นมีมะพร้าวเลยสักลูกหนึ่ง ต้องค่อยๆลง เดี๋ยวตกต้นมะพร้าว ไม่ดีไม่ดี กี่โมงแล้วเอ่ย สามทุ่มยี่สิบ นะครับ โอ้ ตรงนี้มีปู กับไม้ที่เรากองไว้เมื่อตอนเช้านะครับ ชึบ เฮ้ย มีผลไม้ด้วย โอ้โห อัปเดตแพทใหม่นะครับ มีผลไม้ด้วย มันกินได้ปะ ผลไม้นี้ ช่องเก็บของของเราเต็มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา สำรวจตอนเช้าก็ได้นะครับ ไปที่กองไฟก่อน กองไฟ ผมอยากจะรู้ว่าน้ำกินได้เปล่า ขนาดมันฝรั่งยังไม่สุกนะครับ เนี่ย มันต้องขึ้นว่าคุกก่อนนะครับ ถึงจะกินได้ ผมจำได้ มันฝรั่งอะ กองของก่อนครับ ตอนนี้ แล้วมะพร้าวมันดื่มได้เลยไหม มะพร้าวทำยังไงถึงจะดื่มได้อะ ไม่เล่นนานครับ กองไว้ มีอะไรก็กองไว้ กองไว้ให้หมด อันนี้ไว้ทำเรือนะครับ มีอะไรให้เราคราฟบ้างมาเอ่ย อันนี้เป็นเรือ เรือ อันนี้ใบเรือครับ มันไม่มีเรือยนต์แล้วเหรอ เรือยนต์นะ เรือยนต์ โอเคครับผม งั้นเราไปเซฟก่อน อ่ะ โดนน้ำ เอ้ย โดนไฟได้ด้วยนะครับ <laughs> ย่างตัวเอง โอเค งั้นเรา เซฟก่อนนะครับ สำหรับ part นี้ก็ผมมาสำรวจแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ ฝันดีครับทุกคน ผมไปนอนละ บายจ้า